ลำดับต่อไปนะครับจะเรียนเชิญคุณสรเทพ โรจน์พจนารัตน์หรือพี่สตีฟของเรานะครับเป็นตัวแทนเครือข่ายต้านทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็เป็นตัวแทนเครือข่ายนะครับ ต่อต้านการสร้างทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา เริ่มก่อตั้งจาก หก ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเป็นตัวแทนทั้งหมด สามสิบสาม ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แรกๆเลยที่เรารู้ข่าวกันเนี่ย ชุมชนเราแต่ละชุมชนยังไม่ได้รวมตัวกันนะครับ ทุกชุมชนเราพอรู้ว่ามีโครงการนี้ ผมเชื่อเลยว่า พอมานั่งคุยกันปุ๊บ ทุกคนบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับมาสามเดือนเหมือนกันนะครับ ทุกคนมีคำถามหมดเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะถามแทนชุมชนทั้งหมดคือถามว่าโครงการนี้ทำอะไรกันแน่ ทุกวันนี้เนี่ยจนถึงณวันนี้เนี่ยและกำลังจะลงเสามกราเนี่ยทางชุมชนเองยังไม่ไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไร เหมือนรัฐบาลดิ้นไปดิ้นมาวันหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เป็นทางถนนวิ่งและเปลี่ยนเป็นทางคนเดินเปลี่ยนเป็นทางจักรยาน วันนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรอีกก็ยังไม่รู้ สุดท้ายแล้วผมยังจะบอกว่าคือทุกคนในชุมชนบอกว่าโครงการมันจะสร้างอยู่แล้ว แต่ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรกันแน่นะครับ ถามว่าแล้วทำไมต้องทำทำเพื่ออะไร แล้วถามคนในชุมชนก่อนไหมว่าเขาต้องการหรือเปล่า มีโจทย์ตั้งว่าทำเพื่อให้คนได้เข้าถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ทีนี้เราผ่านมาตั้งแต่ออกมานะครับ ตรงวัดกัลยานะครับ ถนนพระอาทิตย์มีถนนเลียบแม่น้ำเหมือนกัน ผมหันไปมองไม่มีแม้กระทั่งสุนัขเดินสักตัว ผมไม่เห็นคนที่อยากจะวิ่งเข้ามาถึงแม่น้ำเจ้าพระยามายืนเกาะราวแล้วโอ้โหนี่คือความงาม อย่างที่อาจารย์บอก ถ้าคุณอยากจะชมความงามเจ้าพระยาคุณต้องนั่งเรือครับ ชม คุณจะเห็นความงามสองฝั่งข้างทาง ที่มันเป็นผมใช้คำว่าเป็นมรดกของโลกนะครับ เพราะว่าฝรั่งที่มาบ้านเราเนี่ยเขามาดูสิ่งเหล่านี้ ฝรั่งเพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยสตีฟทำไมรัฐบาลอยู่โง่จังเลย พยายามทำในสิ่งที่ทั่วโลกเขามีกันทุกประเทศทำไมอยู่ไม่พยายามเก็บในสิ่งที่มันประเทศอื่นไม่มีให้มันเป็นหนึ่งสุดท้ายในโลกให้คนทั่วโลกเข้ามาดูกัน นี่คือนี่คือความคิดของฝรั่งเห็นไหมมันคิดตรงกับตรงข้ามกับรัฐบาลเราเอางี้ดีกว่านะครับ ถามว่าถ้าแน่จริงเนี่ยทำไมต้องเริ่มทำตั้งแต่ปิ่นเกล้าถึงพระรามเจ็ดก่อน ผมคิดในในเมืองในในในเขาเรียกว่าภาพติดลบก่อนก็ได้ เพราะระหว่างพระรามเจ็ดกับปิ่นเกล้าสองข้างทางเนี่ยผมใช้คำว่าเฟรชมากเลย เป็นนักลงทุนก็จะบอกว่ารูปปาก มันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าผมไม่รู้ สองข้างทางสดหมด แน่จริงผมบอกว่าผมทักเลยว่าทำไมไม่ไปสร้างทางเดินตั้งแต่สะพานกรุงเทพมาก่อน มาถึงสะพานตากสิน ผมอยากดูซิว่ามันจะผ่านหน้าโรงแรมห้าดาวได้ไหมมันกล้าทำหรือเปล่า ไม่กล้า ไอ้นั่นน่ะคือโจทย์เต็มๆเลยถ้าคุณมีเงินในกระเป๋าไม่ถึงหมื่นคุณจะกล้าเดินผ่านล็อบบี้โรงแรมห้าดาวไปยืนเกาะริมแม่น้ำเขาหรือเปล่า เข้าไม่ได้นะครับนอกจากคุณมีตังค์คุณไปทำตรงนั้นก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาทำตรงชาวบ้านนะครับนี่คือการตอบโจทย์ที่แท้จริงนะครับ พอทำเสร็จ เดี๋ยวมีโครงการต่อเนื่องผมบอกเลย คนที่บอกว่าโอ๊ยทำแล้วเดี๋ยวคนจะมาใช้ริมแม่น้ำปั่นจักรยานกันสุดท้ายแล้วไงครับไม่มีที่จอดรถเวนคืนอีกลึกเข้าไปอีกหน่อย ทำทางที่จอดรถสุดท้ายไปมาผมบอกเลยว่าสองฝั่งนี้เป็นสัมปทานนายทุนใหญ่ไม่กี่ตระกูลในประเทศไทย ผมบอกเลยว่าคนที่มีเงินทุนใหญ่นายทุนเนี่ยลงทุนทำอะไรก็ได้เป็นธุรกิจของเขาเราไม่ว่านะครับ แต่เมื่อไหร่ที่นายทุนลงทุนทำอะไรแล้วไม่นึกถึงมรดกวัฒนธรรมของประเทศ ไม่นึกถึงรากเหง้าของแต่ละชุมชนผมบอกเลยว่าไม่ต่างอะไรกับโจรที่มีตังค์นะครับ ที่ว่า พัฒนานะครับผมบอกว่ายกตัวอย่างก็ได้แม่น้ำเทมที่ลอนดอนนะครับจริงๆแม่น้ำเทมเนี่ยคล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับเป็นแม่น้ำสี่สายที่มารวมกันกลายเป็นน้ำเทมของเจ้าพระยาก็เหมือนกันแต่ต่างกันที่เจ้าพระยาของเรายาวกว่า ไปดูสองข้างทางในลอนดอนสิครับเขาไม่จำเป็นต้องทำทางเลียบแม่น้ำเลยนะครับเขาพัฒนาเอานะครับแต่ละชุมชนนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำ ให้เกิดความสวยงามเอาอย่างนี้ดีกว่าให้เกิดการเข้าถึงโดยที่ไม่ต้องทำทางเขาจะทำทางเลียบเลียบแม่น้ำก็ต่อเมื่อเป็นที่ของรัฐบาลเองเป็นที่ของสาธารณะของเขาจริงๆนะครับเขาถึงทำทำไมทำไมเราไม่ไม่ไม่ลองไปดูแบบของเขานะครับลองมาดูแล้วก็ค่อยๆปรับไปนะครับ ส่วนบอกว่าปักธงนะครับให้ทางสจลอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าสจลนะครับมันเป็นนโยบายมาจากกทม ลงมาทำการศึกษาเจ็ดเดือนผมบอกเลยว่าประเทศอื่นที่เขามีโครงการอภิมหาโครงการ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยเขาใช้เวลาในการศึกษาไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับ เพราะมันเซนซิทีฟมากในเรื่องของชุมชนวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม ห้าปีของเขาหมายถึงประเทศเหล่านั้นมีผังเมืองนะครับแต่ประเทศไทยกทมไม่เคยมีผังเมืองผมว่ามันต้องใช้เวลามากกว่าห้าปี อย่างน้อยๆผมว่าสิบปีนะครับในการศึกษาทั้งหมดแต่นี่กทมตั้งโจทย์ว่าเจ็ดเดือนต้องทำให้ได้ ซ้ำร้ายยังบอกว่าให้ว่าจ้างสจลลงมาแล้วบอก set zero ไม่มีประโยชน์ครับ set zero แต่เดินเกียร์ห้าเพราะว่าปักธงไว้ว่าตุลาต้องเสร็จเพียงแค่เล่นคำแค่นั้นเองนะครับผมว่ามันมันไม่มันไม่จริงใจตั้งแต่ตั้งแต่เริ่ม เริ่มต้นละเอางี้ดีกว่าโครงการนี้นะครับมันหาความจริงใจลำบากนะครับ ถามว่าระบบนิเวศก็ยังไม่ศึกษานะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมบอกว่า ผมต้องเบื่อกับ การเติบโตมา แล้วยอมรับกับสิ่งที่ ข้าราชการกทม หรือ นักการเมืองทำโปรเจกต์อะไรที่มันล้มเหลวแล้ว ไม่มีการยอมรับผิดไม่มีการออกมาขอโทษเราได้แต่ทำตาปริบๆนะครับ ผมไม่อยากให้โครงการเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโครงการซึ่ง เราตื่นมาตอนเช้าเราได้แค่ทำตาปริบๆยอมรับกับความผิดพลาดที่เขาทำ เรายอมไม่ได้เพราะโครงการนี้มันมีผลกระทบไปถึงลูกหลานนะครับ มันมีมากกว่าโครงการเช่นเยอะแยะไปหมดรถดับเพลิงไม่รู้ บี อาร์ ที เลียบช่องนนทรีความคิดห่วยๆ เยอะแยะไปหมดต่อหม้อโฮเวล เอ่อโอ้อีกสารพัดอุโมงค์ระบายน้ำเยอะแยะไปหมดนะครับอันนั้น ไม่รู้มันแก้ไขกันได้แต่ผมว่าแม่น้ำเจ้าพระยามันเป็นเส้นสุดท้ายของประเทศอย่าทำเลยนะครับช่วยกันเถอะเราไม่สามารถมองตาปริบๆได้สุดท้ายนะครับผมพูดประโยคสุดท้ายในในทุกที่ที่ผมไปออกนะครับผมบอกว่า ผมโชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทยนะครับแต่โชคร้ายที่มีนักการเมืองข้าราชการบางคนนะครับที่บริหารประเทศแบบนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับพี่สตีฟครับไหนๆ
ขอบคุณครับ
<laughs> ช่วยพี่สตีฟขายของนิดนึง